สวัสดีครับ วันนี้เที่ยวกันวันหยุด เราจะพากัน ไปเที่ยวที่ภูทับเบิก วันนี้นะครับเราจะใช้เส้นทางหมายเลข AH12 นะครับจากพิษณุโลก เดินทางมุ่งเข้าสู่อำเภอเขาค้อ และอำเภอหล่มสักนะครับโดยจะใช้เส้นทางนี้เป็นหลัก นะครับโดยจะผ่านทาง ด้าน สี่แยกอินโดจีนนะครับ ซึ่งเราจะเดินทางจากตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลก ครับไปสู่ ภูทับเบิกนะครับณบัดนี้ขอเชิญผู้ชมชมไปพร้อมๆกันกับผมเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่วงเวียนนะครับอยู่บริเวณ สี่แยกอินโดจีนนะครับ มุ่งหน้าสู่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ช่วงนี้นะครับระยะทางจากนี้ไปนะครับถึงอำเภอหล่มสักก็ประมาณ130 กิโลเมตรนะครับ สี่แยกพ่อขุนเม็งราย นะครับโดยจะใช้เส้นทางหมายเลข 12 เป็นหลักนะครับ
ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเจอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล
เส้นทางนี้นะครับก็จะผ่านทาง อำเภอวังทองนะครับของจังหวัดพิษณุโลก ครับแล้วก็ขึ้น สู่ จะมีทาง ขึ้นสู่ภูเขานะครับ ทางสบายครับ มือใหม่ก็สามารถขับได้อย่างสบาย นะครับ ก็ขับรถชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้เป็น ฤดูฝนครับ ท้องฟ้าจะมีเมฆหมอกบ้างนะฮะ ตามที่ เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ ช่วงเดินทางท่องเที่ยวหน้าฝนนี้นะครับก็จะได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งครับ ต้นไม้เขียวขจีนะครับ สดใสนะครับมีหมอก ปกคลุมบางๆครับ เมฆลอยนะครับ
ค่ำคืนเดือนมืด
ช่วงนี้ครับทาง เริ่มขึ้นเขาแล้วนะครับ จากตัวอำเภอวังทองนะครับ เราจะไปกันเรื่อยๆนะครับ
ดวงดาว ส่องแสงลงมาตั้งไกล ใจฉันยังคงหวั่นไหว คิดถึงวันคืนผ่านมา
ก็หลายคนก็ถามนะครับทำไมมาเที่ยวช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าฝนก็ดีอย่างหนึ่งครับเป็นช่วงที่ low season ครับซึ่งนักท่องเที่ยวก็จะน้อยนะครับ เรื่องที่พักอะไรต่างๆก็ไม่ต้องแย่งกันนะครับ เรื่องอาหารการกินก็ไม่ต้องแย่งกันนะครับเพราะเราไม่ได้ไป ช่วงเทศกาลปีใหม่อะไรอย่างต่างๆ ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์บริการอีซูซุ แวะเอารถมาเปลี่ยนไส้กรองโซล่านิดหนึ่ง สัญญาณไฟมันโชว์ ที่ศูนย์บริการอีซูซุแล้วนะครับเราก็เดินทางต่อครับไปยัง ภูทับเบิกนะครับช่วงนี้เป็นทางขึ้นเขา นะครับพิสูจน์กันนะครับว่าเขามีถึง111โค้งด้วยกันนะครับ
เธอคือภาพฝันในจักรวาล
ช่วงนี้นะครับแต่ทางดีแล้วนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนนะฮะ ทางดีขับง่ายนะครับ จะขึ้นเขาครับเป็นช่วงขึ้นเขาหักศอกโค้งตัวยู ครับตามภาพได้เลยครับ ซึ่งจะสังเกตได้ว่านะครับตามโค้งต่างๆครับก็จะมี บรรดา ช่างภาพนะครับคอยแอบถ่ายภาพเราอยู่นะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับก็ใครอยากได้ภาพนะครับก็สามารถไปติดตาม เพจ ต่างๆครับที่เขา ถ่ายภาพอยู่นะฮะ ก็ไปขอใช้บริการเขาได้นะครับจะมีเป็นจุดๆครับตามโค้งวิวสวยๆ ช่วงที่ขึ้นไปนะครับเป็นทางขึ้นเขานะขึ้นเขาตลอดนะครับ เราใช้ สับมาใช้เกียร์ D นะครับเกียร์ D แต่ใช้ในโหมดเกียร์ manual นะครับเกียร์ manual ก็ใช้ เกียร์2เป็นหลักนะครับ2 3 1ประมาณนี้ครับช่วงชันๆก็จะใช้ประมาณเกียร์2นะฮะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ขึ้นเขามาอย่างสบายเพราะ เรามาเที่ยวช่วง low season นะครับ ซึ่งปริมาณนักท่องเที่ยวก็จะมีน้อยนะครับ ขับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็จะผ่านวิวต่างๆครับช่วงนี้ก็ เจอฝนบ้างประปรายครับ ซึ่ง ฝนนั้นก็ตกไม่แรงครับเป็นนิดหน่อยครับ ก็จะให้เห็นนะครับวิวธรรมชาติต่างๆครับเห็นวิวหมอก ทะเลหมอกอยู่ข้างหน้านะครับ ในการขับขึ้นเขานะครับเน้นอีกอย่างหนึ่งครับก็ถ้าใครเป็นรถ ที่ใช้ระบบ 4 wheel drive นะครับ แนะนำเลยนะครับให้ใช้ สับ 4ครับ 4 high ได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะช่วยการเกาะยึดถนนได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มือใหม่ครับพยายามครับหลีกเลี่ยงนะครับ การขับรถ ต่อท้ายเขานะครับพยายามนะครับพยายามอย่า ต่อท้ายเขานานนะครับอย่าใกล้นะฮะเพราะมันจะเสี่ยงอันตราย นะครับ เราขึ้นมานี่ก็จะเจอฝนบ้างนะครับเจอฝนบ้างเล็กน้อยนะฮะ มองไปบรรยากาศข้างหน้าแล้วโอ้โหดูแล้วจะ หมอกเยอะแน่นอนครับวันนี้ ไม่พลาดแน่นอน ก็ขับรถขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาเจอที่พักตามข้างทางอะไรต่างๆ ตอนนี้ครับรีสอร์ทก็ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดนะครับ มีเยอะมากมายครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องมีที่พักนะครับขึ้นมา สำหรับภูทับเบิกนี้นะครับก็จะเป็นรอยต่อระหว่าง เขตอุทยาน แห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับ ซึ่งใครที่ ไม่ชอบนะฮะขับรถทางชัน ก็สามารถมาทางภูหินลุ่มล่องกล้าได้นะฮะ ก็จะสะดวกสบายขึ้นนะครับเพราะว่าทาง ทำดีไปหมดแล้วครับทาง เรียบจะไม่มีขรุขระ สามารถขับได้อย่างสบายนะฮะ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงฤทัย
ตอนนี้ใกล้ครบ111 โค้งนะครับตอนนี้ ครับและเราก็ นะใกล้แล้วใกล้จะถึงยอดภูทับเบิกแล้วนะครับ
ฝากใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบ
นะครับตามยอดเขาต่างๆนะครับ ก็จะมีทาง รีสอร์ทนะครับ ไว้บริการนักท่องเที่ยว เยอะมากมายครับ
นั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุก
ช่วงนี้ และแล้วนะครับเราก็มาถึงเนี่ยแยก
ใจ
ถ้าตรงไปก็จะเป็น
วอนให้ลมพัด
อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ ตัวภูทับเบิกครับ เข้าทาง วัดป่าภูทับเบิกนะครับ วันนี้นะครับเราได้จองที่พักไว้นะครับ ชื่อ รุ่งอรุณรีสอร์ทนะฮะ เส้นทางช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นถนนที่เป็นคอนกรีตครับ อาจจะมีการชำรุดบ้างนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ในการขับในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นช่วง low season นะครับ ร้านรวงต่างๆ ก็จะมีการเปิด บริการ น้อยนะ ยังน้อยอยู่นะครับ ด้านซ้ายนี่ครับเป็นตลาดของตลาดชาวเขานะครับ
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือน
เราก็มาถึงตัว ภูทับเบิกนะครับ
ผ่านมา
ตอนนี้นะครับก็ ถึงที่พักแล้วนะครับ ที่พักบอกว่างนะฮะ
ยังคงสับสนอยู่บนดาวเคราะห์ดวง
ก็เราจองไว้อยู่นะครับ มีที่พัก บริการเยอะนะฮะ ที่นี่ครับ
ผ่าน
แต่เราได้จองไว้ ที่
กายฉัน
รุ่งอรุณรีสอร์ทนะครับ
นั่งมองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาว
ก็ถ้าจองผ่านเว็บมาก็จะได้ราคาถูกนะครับ
กลางใจ
ถูกเป็นพิเศษ นี่ฮะดูให้ดูครับบรรยากาศ
ส่องแสง
รอบนอก บริเวณห้องพักนิดนึง ครับ
วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน
เป็นห้องพักนะครับ ดูภายในห้องพักนะครับ
ใจเธอ
มาถึงห้องพักก็มาดู
เหมือนดวง
ก็จะมี2เตียงครับ เตียงใหญ่กับเตียงเล็ก สำหรับพัก3คนนะครับ มีป้ายบอกมีทีวีให้ดูด้วยนะครับ แต่ไม่รู้จะได้ดูหรือเปล่าครับกลางคืน ระบบ ไฟนะครับห้องใหม่สะอาดนะครับ ครับมีห้องน้ำนะครับห้องน้ำ การใช้ ห้องน้ำหรือว่าการ เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สนะฮะ ที่นี่นะครับ อากาศมันเย็นครับเขาจึงใช้ เครื่องทำน้ำอุ่นโดยใช้ระบบแก๊ส
ดาวฉันมองเห็นเธอสุด
พอจะใช้ต้นทุนที่ถูกกว่านะฮะ
ส่องแสงเรืองรองนับกลางใจ
แล้วก็ยังมีพัดลมครับพัดลมตัวเล็กให้ตัวหนึ่งนะฮะ
เธอเหมือนดวงดาวส่อง
แต่ไม่รู้จะได้เปิดหรือเปล่าครับเพราะกลางคืนเห็นว่าอากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นก็ประมาณ
วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน
17 องศานะครับในวันที่เรา มาถึง
มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น
ช่วงนี้ก็มาสำรวจห้องพักนิดนึงครับก่อนครับ
เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนีห่าง วันดีคืนดีเธอหายลับไป
มาดูภายนอกครับ
จากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น
ทะเลหมอกนะยังไม่มาครับ
เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนี
นักท่องเที่ยวนะครับก็ทยอยขึ้นมากันแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆที่พักของเรา นะครับ ที่รุ่งอรุณรีสอร์ทครับมีบ้านพักหลายหลังนะครับให้คอยบริการ ครับท่านใดสนใจ ก็มาใช้บริการได้นะครับ ที่นี่ราคาไม่แพง ที่ยิ่งช่วง low season ด้วยก็ ราคาจะถูกนะฮะ นักท่องเที่ยวน้อยนะครับ